ดูจากภายนอกสำหรับบางคนก็ดูน่าสงสารนะครับแต่พอรู้จักตัวตนจริงๆอาจจะรู้สึกรำคาญแล้วก็ไม่ถูกชะตาเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าดูคนแค่ภายนอกนะครับ เปิดเรื่องมานะครับก็จะเป็นพระเอกของเราที่เพิ่งจะเลิกงานมันเองก็เป็นมนุษย์เงินเดือนทำงานอยู่ที่บ้านนอกแล้วตอนนี้ก็กำลังจะเดินกลับบ้านก็มีข้อความจากคุณแม่ว่ารีบกลับมานะเพราะว่าพี่ชายของแกมาถึงบ้านแล้วจะได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันพระเอกของเราก็เลยรีบเดินกลับบ้านแล้วสักพักหนึ่งพระเอกของเราก็ได้มาถึงบ้านเรียบร้อยทางด้านคุณแม่แล้วก็พี่ชายรวมถึงพี่สะใภ้แล้วก็พระเอกของเราก็นั่งกินข้าวด้วยกันระหว่างนั้นทางด้านคุณพ่อเนี่ยก็พูดยกยอปอปั้นพี่ชายอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็ได้เน้นย้ำกับพระเอกของเราว่านายเนี่ยก็ดูพี่ชายเป็นตัวอย่างบ้างสิตอนนี้มีธุรกิจใหญ่โตแถมยังมีแฟนสวยน่ารักอีกต่างหากทางด้านพระเอกของเราก็นั่งเงียบอย่างเดียวนะครับเพราะว่ามันเองเนี่ยก็ยังไม่มีหน้าที่การงานที่มั่นคงสักเท่าไหร่ต่างจากพี่ชายที่ประสบความสำเร็จแถมคุณพ่อคุณแม่ก็ค่อนข้างจะเข้าข้างแล้วก็เอาอกเอาใจพี่ชายอยู่นิดนึงจนทางด้านพี่สะใภ้ก็คือนางเอกของเราที่นั่งอยู่ตรงนั้นเธอเองก็แอบสงสารพระเอกของเราอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่านั่งอยู่ด้วยกันเหมือนมันไม่ค่อยจะมีตัวตนสักเท่าไหร่พอตกมาตอนดึกพระเอกของเราก็นอนไม่หลับนะครับเพราะว่าได้ยินเสียงจากห้องพี่ชายค่อนข้างจะเสียงดังมันเองก็เลยเดินมากะว่าจะให้เบาๆเสียงหน่อยแต่ว่าพอมาถึงประตูห้องก็ไม่ได้ปิดพระเอกของเราก็เลยชะโงกหน้าไปจ้าเอพี่ชายกับพี่สะใภ้กำลังกินเวลาซึ่งพระเอกของเราก็ยืนแอบมองจนสักพักใหญ่พี่สะใภ้ก็หันมาจ้าเอแล้วก็มีส่งยิ้มให้กับพระเอกของเราด้วยซึ่งพระเอกของเราก็มีแอบตกใจนะครับแต่ว่ามันเองเนี่ยก็ยืนแอบมองจนทั้งสองคนกินเวลาเสร็จสับเรียบร้อยเช้าวันต่อมาทางด้านคุณพ่อคุณแม่ก็จัดอาหารชุดใหญ่อาหารจานโปรดให้กับลูกชายคนโตแล้วก็พูดเอาอกเอาใจให้ลองชิมนั่นชิมนี่จนสักพักหนึ่งก็เป็นพระเอกของเราเปิดประตูเข้ามาแต่ว่ามันเองเนี่ยก็แอบคิดถ้าเกิดเดินเข้าไปตอนนี้จะเสียบรรยากาศหรือเปล่าพระเอกของเราก็เลยปิดประตูแล้วกะว่าจะเดินกลับห้องไปนอนต่อแต่ว่าระหว่างทางก็เดินผ่านมาจ้าเอกกับนางเอกของเราซึ่งนางเอกของเราก็รู้สึกสงสารอยู่แล้วนิดนึงเธอเองก็เลยตะโกนบอกว่ามานี้หน่อยสิพระเอกของเราก็เลยเดินมานั่งข้างๆนางเอกของเราจากนั้นเธอเองก็ได้บอกว่าพี่ชายของเธอเนี่ยไม่ได้ประสบความสำเร็จขนาดนั้นหรอกธุรกิจที่เขาทำอยู่เนี่ยก็ค่อนข้างจะมีปัญหามีหนำซ้ำพี่ชายของเธอเนี่ยยังเป็นคนขี้โกงด้วยเธอไม่ต้องไปน้อยใจหรอกนะแต่ว่าระหว่างที่นางเอกของเรากำลังพูดปลอบใจพระเอกของเราก็เหมือนจะไม่ได้สนใจนะครับเอาแต่จ้องมองหน้านางเอกของเราจนสักพักหนึ่งเลือดกำเดาก็ไหลนางเอกของเราก็เลยไปหยิบทิชชู่แล้วก็บอกให้พระเอกของเราเช็ดออกหน่อยทางด้านพระเอกของเราก็เลยรีบเช็ดนะครับจากนั้นนางเอกของเราก็ได้บอกว่ามานอนตรงตักไหมเลือดกำเดาจะได้หยุดไหลพระเอกของเราก็ได้ขอบคุณนะครับจากนั้นมันเองก็เลยนอนหนุนตักนางเอกของเราพอตกมาตอนเย็นทางด้านคุณพ่อคุณแม่ก็นั่งดูทีวีอย่างสนุกนะครับส่วนพระเอกของเราก็นั่งเล่นอยู่ที่โต๊ะแล้วสักพักหนึ่งก็มีโทรศัพท์จากนางเอกของเราโทรมาบอกว่ามารับพี่ชายของเธอที่บ้านเพื่อนเขาหน่อยสิตอนนี้เขาเมามากเลยทางด้านพระเอกของเราก็เลยได้ตอบตกลงจากนั้นมันเองก็เลยรีบขับรถมาที่บ้านเพื่อนพี่ชายพอมาถึงนางเอกของเราก็รีบเข้ามาแล้วก็ได้บอกว่าขอบคุณนะว่าแต่เมื่อกลางวันตอนที่เลือดกำเดาของเธอไหลเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเธอตื่นเต้นหรือเปล่าพระเอกของเราก็มีอาการเลิ่กลั่กอยู่นิดนึงนะครับนางเอกของเราก็เหมือนตั้งใจอยากจะแกล้งก็เลยได้บอกกับพระเอกของเราว่าฉันอยากเห็นมันไหลอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นเธอเองก็เลยพุ่งเข้ามาจูจุ๊บจนพระเอกของเราเองก็ตั้งตัวไม่ทันนะครับแต่ว่าสถานการณ์มันก็ยังไม่เกินเลยเพราะว่าพี่ชายของมันก็กลับมานางเอกของเราก็เลยรีบไปนั่งที่เบาะหลังจากนั้นก็เป็นพี่ชายของมันเปิดประตูเข้ามาและก็ได้บอกว่ารีบกลับบ้านกันดีกว่าฉันรู้สึกเมามากแล้วพระเอกของเราก็เลยรีบออกรถแล้วก็พาทั้งสองคนกลับบ้านนะครับวันต่อมานางเอกของเราก็เตรียมตัวจะอาบน้ำพระเอกของเราก็เลยเอาผ้าเช็ดตัวมาให้แต่ว่าพอพระเอกของเรายื่นให้นางเอกของเราก็ไม่ตอบนะครับเดินตรงเข้ามาเปิดอันตีใส่ซึ่งพระเอกของเราก็พยายามปฏิเสธแต่นางเอกของเราก็ได้บอกว่าอยู่เงียบๆสิเดี๋ยวจัดการเองพระเอกของเราก็เป็นเด็กดีนะครับเชื่อฟังคำสั่งนานแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นเช้าวันใหม่ทุกคนก็มานั่งกินข้าวอยู่ด้วยกันทางด้านคุณพ่อคุณแม่ก็พูดเอาอกเอาใจพี่ชายอยู่เหมือนเดิมนะครับส่วนทางด้านนางเอกของเราก็นั่งเงียบนะครับแต่ว่าเธอเองก็ปั่นพระเอกของเราอยู่ตลอดเวลาจนผ่านไปได้สักพักหนึ่งก็มีโทรศัพท์ของพี่ชายดังขึ้นมันเองก็เลยได้กดรับสายเป็นทางลูกน้องโทรมาบอกว่าตอนนี้ที่ร้านมีปัญหามันเองก็เลยขอตัวออกไปคุยโทรศัพท์ด้านนอกตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นช่วงบ่ายวันนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนพระเอกของเราก็เลยมานั่งกินแตงโมอยู่คนเดียวชิวๆแต่ว่าสักพักหนึ่งนางเอกของเราก็เดินเข้ามาแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับหยิบแตงโมแล้วก็มานั่งกินข้างๆพระเอกของเราจากนั้นทั้งสองคนก็ตาจ้องตาแล้วเหมือนจะรู้ใจกันด้วยนะครับนานแล้วครับหลังจากนั้นหนักก็ได้กินเวลาไปนะครับแต่ว่าพอกินเวลาไปได้สักพักหนึ่งทางด้านพี่ชายก็คุยโทรศัพท์เดินผ่านมานางเอกกับพระเอกของเราก็เลยชวนกันไปแอบในตู้เสื้อผ้าแล้วก็กินเวลาต่ออยู่ในนั้นนานแล้วครับหลังจากนั้นหนักก็ได้กินเวลาไปนะครับหลังจากกินเวลาเสร็จสับเรียบร้อยทั้งสองคนเนี่ยพยายามทำทุกอย่างให้มันเหมือนปกติเดินแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเองสองวันต่อมานางเอกกับพระเอกของเราก็ออกไปเดินตลาดนะครับส่วนพี่ชายของมันเนี่ยก็นั่งรออยู่ที่รถแล้วสักพักหนึ่งทั้งสองคนก็มาถึงที่รถเรียบร้อยทางด้านพี่ชายของมันก็เลยได้บอกว่ารออยู่ที่รถสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนางเอกกับพระเอกของเราก็เลยมานั่งอยู่ที่รถแต่ว่าพอนั่งไปได้สักพักหนึ่งทางด้านพี่ชายก็ไม่มาสักทีนึงนางเอกของเราก็เลยเปิดอันติใส่พระเอกของเรานานแหละครับหลังจากนั้นหนักก็ได้กินเวลาไปนะครับหลังจากที่กินเวลาเสร็จสับเรียบร้อยนางเอกของเราก็สลับเบาะแล้วก็มานั่งรอพี่ชายพระเอกของเราอยู่ที่หน้ารถสองชั่วโมงต่อมาทุกคนก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยพระเอกของเราก็เข้ามาหาของอยู่ในห้องนอนเก่าแต่ว่าสักพักหนึ่งก็เป็นพี่ชายกับนางเอกของเราเดินเข้ามามันเองก็ได้บอกว่าตอนฉันเด็กๆฉันนอนอยู่ที่ห้องนี้แหละเตียงล่างจะเป็นของน้องชายส่วนเตียงบนจะเป็นเตียงของฉันเธอลองขึ้นไปดูหน่อยไหมทางด้านนางเอกของเราก็รู้สึกตื่นเต้นนิดนึงนะครับเธอเองก็เดินขึ้นมาอยู่ที่เตียงจากนั้นทั้งสองคนก็เลยจะเปิดอันตีแต่ว่าทางด้านคุณแม่ก็ตะโกนบอกว่าให้พี่ชายพระเอกของเราเนี่ยออกมาหาหน่อยเพราะว่ามีธุระสำคัญทางด้านพี่ชายพระเอกของเราก็พยายามบอกคุณแม่นะครับว่าขอเวลาอีกสักแป๊บหนึ่งจะได้ไหมแต่คุณแม่ก็ได้เน้นย้ำไปว่ามาตอนนี้แหละทางด้านพี่ชายพระเอกของเราดิ้นแบบนั้นก็เลยปฏิเสธไม่ได้นะครับมันเองก็เลยรีบออกไปหาคุณแม่ส่วนพระเอกของเราพอเห็นว่าพี่ชายเดินออกไปมันเองก็เลยตะโกนบอกนางเอกของเราว่าผมกับคุณอยู่ในสถานะไหนหรอครับนางเอกของเราก็ไม่ได้ตอบนะครับเธอเองก็เดินลงจากเตียงแล้วก็พุ่งเข้ามาเปิดอันติใส่นานนะครับหลังจากนั้นหนักก็ได้กินเวลาไปนะครับหลังจากกินเวลาเสร็จสับเรียบร้อยนางเอกของเราก็ไม่พูดอะไรเหมือนเดิมนะครับเธอเองก็รีบแต่งตัวแล้วเดินออกไป ส่วนพระเอกของเราก็นอนร้องไห้อยู่ที่เตียงคนเดียวนะครับตัดมาอีกทีนึงก็จนพระเอกของเราตื่นนอนนะครับนั่นเลยครับทุกอย่างที่ผ่านมาพระเอกของเราฝันไปแต่ว่าในตัวหนังก็เหมือนจะยังไม่จบนะครับเพราะว่าทางด้านผู้กำกับก็เหมือนจะให้นางเอกของเราโชว์สเต็ปฝีมือซึ่งเธอเองก็เปิด ulti ใส่พระเอกของเราไปอีกรอบหนึ่งจากนั้นก็หันมาพูดคุยกับกล้องนะครับว่าฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะแล้วก็ได้แนะนำชื่อของเธอฝากทุกคนติดตามผลงานแล้วหลังจากนั้นน่ะก็ได้ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ